เสน่ห์จันทน์เงินนะคะอันนี้โดนแบบตัวไรแดงด้วยระบาดเลยช่วงนี้นะคะหน้าร้อนนะแล้วเดี๋ยวลูกเต็มคอด้วยเนี่ยเดี๋ยวมาพาแยกนะคะแล้วก็ยกยอดแยกลูกออกมาเลยนะ นี่นะคะอาการเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงหน้าร้อนนะคะใบเป็นฝ้าๆแบบนี้ขอบใบเหลืองด้านหลัง มีตัวแบบเหมือนใยแมงมุมอะค่ะเล็กๆเนี่ยถ้าขึ้นนะคะระวังดีๆก็คือต้องฉีดน้ำ ล้างนะ ให้เต็มที่เลยไม่งั้นเดี๋ยวใบมันหงิกแบบนี้นะคะมาทำการช่วยขยายพันธุ์แล้วก็ให้ตัวนี้นะคะมันฟื้นกลับมาสวยเหมือนเดิมนะไปทำการยกยอดแล้วก็แยกตัว ต้นลูกออกนะคะตัดใบเหลืองๆออกเลยนะคะ พวกใบเหลืองๆแบบนี้ค่ะที่โดน พวกแมลงปักดูดทั้งหลาย ตัดออกเลย ใบนะคะทิ้งไกลๆได้ยิ่งดี ตัวดอกนะคะเราเอาออกเลยนะดอกแบบนี้ค่ะมันทำให้ต้นโทรม ดึงออกได้เลย ถ้าใครไม่ได้อยากจะผสมนะคะก็ดึงออกได้เลย ฉีกกาบออกอย่างเงี้ยนะคะมันจะดึงง่ายขึ้น เอามีด ฉีกตรงกลาง แล้วก็ค่อยๆลอกกาบออกมันก็จะลอกง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมฉีกออกสองอย่างเงี้ย ค่อยๆทำนะคะ ฉีกครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ย กรีดครึ่งหนึ่งเงี้ยค่ะ กรีดน้ำร่องครึ่งหนึ่งเงี้ยแล้วก็กะลอกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ประมาณนี้ อันเนี้ยทุกท่านเห็นไหมคะมันมี ตาไม้อ่ะมันออกมาแล้วตรงนี้นะคะทีเนี้ย เดี๋ยวป้อมจะแบบยกยอดออกเลย ยกยอดออกตรงนี้ อันนี้ใบเหลือง ดึงออกเลยนะคะ ดึงออกเลยนะคะ อันนี้มันก็จะมีรากอยู่ด้วย ได้แล้วค่ะต้นหนึ่ง คุยคุยซุยซุยดินออกนิดนึงค่ะ แล้วก็ จับโยกโยกนะคะ ถ้าไม่ออกก็ปลายมีดสะกิด นิดนึง อันนี้ถ้าหลุดออกมาอย่างนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ มันก็ติดรากมาด้วยนะคะ 2จุดนี้นะคะ โอเค จุดหนึ่ง อันนี้ต้นใหญ่ ซุยๆดินออกนะคะ ก็ ต้นที่3ค่ะ ได้3ต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ยกยอดออกเลยค่ะ เพราะว่าโอ้โหตามันค่อนข้างเยอะมาก เห็นไหมคะ เราจะปาดตรงนี้นะ ทุกท่านเห็นไหม มีราก1อัน แล้วก็มีหน่อพร้อมขึ้น ก็ปาดตรงนี้ออก ปาดตามเส้นเลยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ชึบ นี่ค่ะ ตัวใบ ดูตัวใบนะ ตัวใบอันนี้เดี๋ยวเราปาดทิ้งเป็นบางส่วน เนี่ยค่ะ ลดการคายน้ำ ทิ้งไปเลย เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ยอดมัน เดี๋ยวเราปลูกนะคะ วัสดุปลูกนะคะ เราจะใช้เป็นใบก้ามปู มะพร้าวสับ แล้วก็เพอร์ไลท์อย่างละ1ส่วนนะคะ นี่นะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการปลูกตรง ยอดมันก่อนนะคะ ตัวนี้ใช้กระถาง7นิ้วนะ เพราะว่ายอดมันค่อนข้างใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ลงไปแบบนี้เลย เติมวัสดุปลูกเลยนะคะ แล้วก็ยอดเอา เข้าตู้อบเลยก็ได้ค่ะ ให้รากมันออกนะ กดให้แน่นๆค่ะ ประมาณนี้ อันนี้คือยอดเขา แล้วก็ไอ้ต้นลูก3ต้น นี่นะคะ นี่นะ3ต้นนี้นะคะ ก็ทำการปลูกลงไปเลย อันไหนมีรากก็จัดเรียงรากดีๆนะคะ อย่าให้รากมันหักนะ เวลาเราแยกออกมา แล้วมันมีรากมาแล้วอะค่ะ เติมวัสดุปลูกลงไปแบบนี้ ค่ะ กดรอบๆกระถางนะคะ นี่ค่ะ ให้ต้นมันอยู่กลางกระถาง เข้าตู้อบเช่นกันค่ะ ใบมันจะไม่ทิ้ง อีก2ต้นค่ะ ทำเหมือนกันเลย แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการทำตอกันนะคะ นี่นะคะ ส่วนตอเนี่ย เห็นไหมคะว่ามันมีลักษณะประมาณแบบนี้นะคะ ก็จะใช้วิธีการทำแบบนี้ค่ะ คือไม่ได้เอาออกจากกระถางเดิมนะคะ เดี๋ยวเติมวัสดุปลูกที่มันมีปุ๋ยเพิ่มเติม เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะตัดนะคะ แก้วกาแฟนะคะ ตัดก้นแก้วกาแฟออกแบบนี้ค่ะ เป็นรูๆแบบนี้นะคะ นี่นะ เป็นรูๆแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะวางลงไป จะวางแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ นี้ก็ได้นะคะ วางแบบนี้ แล้วก็จะเติมวัสดุปลูกลงไปแบบนี้นะ เติมวัสดุปลูกลงไป แบบนี้เลยตรงตอนะคะ แล้วเดี๋ยวตัวรากอ่ะ มันจะเดินแบบดีมากเลย แล้วก็ไอตัวที่มันเป็น พวกตาไม้อ่ะ มันจะขึ้นมาเต็มเลยนะคะ บางคนจะไม่ทำวิธีนี้ได้นะ ก็คือตัดท่อนออกมาเลยนะคะ แล้วก็มาหั่นตาเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แต่อันนี้ป้อมจะทำวิธีนี้นะคะ เดี๋ยวพอรากมันเดินแล้วเนี่ย รากมันเดินเต็มตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ป้อมก็จะดึงออกนะคะ แล้วก็ค่อยหั่นออกก็ได้ หรือจะปล่อยต้นมันขึ้นก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเติมวัสดุปลูกลงไปอย่างนี้ ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะคะ นี่ก็ปิดตอไปเลย นะ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวรามก็จะเดินวนแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นวิธีการแบบขยายพันธุ์นะคะ ยกยอดแยกหน่อนะคะ แล้วก็ล่อรากให้ตัวตอนะคะ มันแบบรากมันออกมา แล้วค่อยหั่นตาก็ได้ หรือจะหั่นเลยก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ เป็นวิธีการขยายพันธุ์เสน่ห์จันทน์เงินค่ะ วันนี้ค่ะ ตัวต้นพันธุ์ที่ตัวต้นลูกนะคะ ที่แยกออกมาเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าตู้อบนะคะ อบไว้ประมาณสัก2สัปดาห์ค่ะ ให้รากมันเดินดี ค่อยเอาออกมาด้านนอกค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ วิธีขยายพันธุ์ค่ะ